การสร้างตัวอักษรย่อโรงเรียนนะครับ คลิกเมาส์ขวาที่ไอคอน A นะครับ จากนั้นพิมพ์ตัวอักษรย่อโรงเรียนลงไปนะครับ จากนั้นเลือกฟอนต์นะครับ โดยทั่วไปถ้าเป็นตัวอักษรย่อโรงเรียนก็จะใช้ฟอนต์ที่มีลักษณะหัวกลมๆนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เรา ต้องการนะครับว่าเราชอบฟอนต์ลักษณะแบบไหน สมมติว่าผมใช้ฟอนต์ที่ เอช เค ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ จากนั้นใส่ความสูงที่ประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วก็คลิกทิศทาง ของตัวอักษร ของเราให้เป็นแนวนอนนะครับ กดโอเคเพื่อยืนยันนะครับ ก็จะได้ตัวอักษรขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ถูกใจฟอนต์สามารถดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนฟอนต์นี้กดโอเคปุ๊บฟอนต์ก็จะถูกเปลี่ยน ตามนี้นะครับ ขอเป็นฟอนต์อีกทีนะครับ ฟอนต์นี้ นะครับ ก็คือตอนนี้ผมใช้ฟอนต์ ศูนย์หนึ่งหก นะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สามารถมาขยับช่องไฟที่ Reshape ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้สวยงามมากขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการตั้งจุด start นะครับ จุด start auto นะครับ สีกระบาดสีแดงจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ save เพื่อไปปักงานได้เลยนะครับ ก่อน save นะครับ ให้เราทำการตั้งค่าก่อนนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มาที่ Fill นะครับ ตั้งความหนาแน่นนะครับผมใช้ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ เอฟเฟกต์ นะครับ ภูคอมก็จะอ้วนนิดนึงนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ Underlay นะครับ เพื่อให้ตัวหนังสือสวยขึ้น เราจะรองพื้นเป็นเดินขอบนะครับ Earth Run นะครับ Earth Run จากนั้นก็กดโอเค นะครับ ตัวหนังสือจะถูกหนาขึ้นนะครับ เวลาปักก็จะมีความสวยงามมากขึ้น นะครับ ถ้าปักแล้วรู้สึกว่ามันบางขึ้น แล้วก็มาปรับตรงตำแหน่ง fill ลดค่าให้น้อยลงนะครับ เพื่อให้ตัวหนังสือมีความหนาแน่นมากขึ้น อันนี้อยู่ที่เรานะครับ แล้วก็ทำการเซฟ นะครับ เหมือนเดิมครับ เซฟ ถ้าเซฟเป็น เอส เอ็ม บี ก็คือเซฟเก็บไว้เพื่อแก้ไข ถ้าเซฟลงแฟลชไดรฟ์ก็ให้เซฟเป็น ดี เอ ที นะครับ ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำการเซฟ